กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาป่อแม่พี่น้อง ไส้ตัน ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดป่าห้าป่อแม่พี่น้องมีโอกาสได้ได้ได้ไปป้าเนาะ เมนูหายาก อุ้ยถ้าไปป้ากำมาต้องต้องหีบฟ้าหีบซื้อ แล้วก็บอกฮู้ว่าจะได้ป้า แหมคำมันกี่เดือนผมให้พี่น้องเนาะอู้ถึงว่า ไส้ตัน แช่น้ำซีฟู้ดปลาร้า เสียงดังจอจอจอโกโก้กัน เป็นน้ำเหมียงเนื้อเนาะปอแม่พี่น้อง เสียงน้ำเหมียงน้ำตก เข้ากำลังเขียวงามประมาณไปน้อง บรรยากาศ บรรยากาศทุ่งนา ปลาขนมเส้น แจ่น้ำซีฟู้ดที่โอ้ยดูดน้ำ <laughs> เส้นดูดน้ำ เข้าไปเต็มๆเลยนะ อืม รสจัดเผ็ดขนาด ป้อแม่ปี้น้อง ซีฟู้ดปลา ป๊าด <laughs> ยกออกสักหน่อยก่อน ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ มันแจ่ มันกะดูดลำ เหมือนเฮาซดน้ำซีฟู้ดเลยอะ แจ่ลำ น้ำห้วยไหลมาจากป่า ป้อแม่ปี้น้อง ผ่านอ่างเก็บน้ำ แล้วก็ผ่านลงมา น้ำห้วยเป๋นบางบ้านก็ไหลผ่านก๋างบ้านเลย ป้อแม่ปี้น้อง บ้านต้อม ธรรมชาติสุดๆ หืม อยู่ข้างทุ่งนาลมพัดเย็นๆ อื้อหือ รสเผ็ดจัดขนาดผมแม่พี่น้อง ฮ้อนเข้าปากเผาๆ อื้อหือ อื้อหือ เผ็ดฮ้อนเข้าปากขนาด ปอด งามๆจะอีอวบๆหายากป่ะแม่พี่น้อง ยิ่งแบบธรรมดาบ่ได้คัดสีเลยนะ อู้ย น่าเอาไปย้ำ ย้ำแบบวุ้นเส้นแบบเหนือบ้านเฮาป่ะแม่พี่น้อง นุ่ม บะเหนียวต้มกับลังดีเลยอ่ะ หืม กี่ต้มแงบเนี่ยต้มจะฮือ น้ำจิ้มมันเข้าไปป่ะแม่พี่น้อง มันจะมีความคาวป่ะแม่พี่น้องเราต้องล้างด้วยขยำด้วยเกลือเนอะ ขยำขยำ ขยำด้วยเกลือ หืมนุ่ม หืม ซอสเป็นชิ้นน้อยๆทอดกระเทียมนะโอ้วะ ทอดกระเทียมกินกับซอสพริกซอสมะเขือเทศนี่เป็นอะไรยังไงโอ้โห หอมละหม้อทอดกรอบๆอ่ะ อืม นุ่มขนาด ไส้ตันทอดกระเทียม กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับมะ ทอดกรอบน้อยๆโอ้โห อืม ส้มเผ็ด นุ่มดีจังเลยอ่ะ อืม อืม ถ้าบ่มีผักนี่กินได้บ่นัก ป้อแม่ปี้น้อง เผ็ด เผ็ดส้มนี่มาเต็มๆ ป้อแม่ปี้น้อง ปิ้งยกสวน อืม เอาละป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะเนาะ คือคือในความไส้ตันเนี่ยถ้าเฮาเนี่ยบ่นี้เนี่ยมันจะมีความคาวเนอะ เฮาต้องยะดีๆล้างให้สะอาดล้างให้ ความคาวบ่ค่อยมีแล้วมาต้มด้วยแล้วก็เหยาะซีอิ๊วหน่อยป้อแม่พี่น้องเพื่อเสริมสีสัน กลิ่นคาวมันจะแทบบ่ค่อยมีเลยอะยิ่งมาป้าน้ำจิ้มซีฟู้ดป่าห้ารสจัดๆนี่นะ ความคาวบ่มีเลยป้อแม่พี่น้องอื้อหือเผ็ดจัดป้อแม่พี่น้อง พริกเป็นพริก ถ้าเฮาปั่นจี้นะป้อแม่พี่น้อง น้ำจิ้มถ้าเฮาปั่นจี้นะ ความเผ็ดนี่ออกมาเต็มๆเลยป้อแม่พี่น้อง โอ้ ถึงว่า อืม เผ็ดส้มนี่ถึงว่าคือขนาดเนาะ ก็เดี๋ยว <laughs> ถ้าป้าแหมรอบต้อมก็จะเปลี่ยนเมนูแล้วป้อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่า โอ้ ไส้ตันมาจิ้มซีฟู้ดนี่ก็ <laughs> ยากมันขนาดเนาะ อาจจะเป็นทอดกระเทียม อาจจะเป็นยำแบบเหนือเนาะป้อแม่พี่น้องเนาะ จะใดก็ฝากติดตามด้วยเน้อเนาะป้อแม่พี่น้อง คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนป้อแม่พี่น้อง กับบรรยากาศทุ่งนา ข้าวก็ปือประมาณเปียง เปียงหน้าขาแล้วป้อแม่พี่น้อง ข้าวก่ำลังเขียวงามๆ เปียงเข่าเปียงขาแล้วป้อแม่พี่น้อง เนาะ งามขนาด ก็จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน้อเนาะ บ้านต้อมนี่ก็ฝนตกกู้วันป้อแม่พี่น้อง หน้าฝนปี๋นี้ตกแบบฉ่ำๆเลยเนาะ จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน้อเนาะ ถ้าฟ้าฝนปิด ถ้า ถ้า ถ้าฟ้าฝนปิด แบบแดดบ่มีเป๋นอาทิตย์อี้ จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพตวย เพราะว่าเชื้อโรคจะมาตางอากาศเนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ ก็จะเป๋นไข้เป๋นเมื่อยกั๋นนัก ก็ตี้สำคัญหมั่นออกก๋ำลังก๋ายป้อแม่พี่น้องเนาะ บ่เป๋นโรคก็เป๋นลาภอันประเสริฐละป้อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ใจ๊ชีวิตหื้อมันมีความสุขเนาะป้อแม่พี่น้อง คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อน กราบสวัสดีครับผม